สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ Magical Message ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะคะ ว้าว Got the power ได้พลังงานนะ เป็นพลังงานธีมนี้เลยค่ะ เป็นธีมพลังงานสถิตนะคะ ว้าว มี Holiday ด้วยเหรอ รู้จริงเนาะ รู้จริงรู้จังสัน โอ้ย เนาะ perfect timing ค่ะเพื่อนๆโอ้ดีงามมากค่ะนะ เรียกว่าเป็นพลังงานของเบื้องบนอย่างแท้ทรูเลย ให้พลังงานการตื่นรู้มา เป็นเวลาที่ดีด้วยนะคะ เรียกว่า use your ability to resolve you can do คุณจะทำอะไรคุณทำได้ตอนนี้เลยนะ พลังงาน power ที่สะสมมาอยู่กับตัวคุณเองเลยตอนนี้ เรียกว่าให้เป็นตัวเองไว้นะคะ ให้เป็นตัวเองไว้ be yourself ค่ะ ขอให้เพื่อนได้เป็นตัวเอง เพราะความมั่งคั่งเริ่มจากตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะคะ เราซื่อสัตย์กับหัวใจพลังงานดีก็จะหลั่งไหลเข้ามาค่ะนะ เรียกว่า กล้ายืนหยัดค่ะ เนี่ย สวยมากเลย กล้ายืนหยัดเชื่อมั่นเถอะ stand for your beliefs นะ เออกล้ายืนหยัดเลยนะคะ เชื่อมั่นในตนเองค่ะ เพราะว่าคือกุญแจสู่ความสำเร็จเลยนะคะ สิ่งถ้าเพื่อนๆ เชื่อมั่นกล้ายืนหยัดเชื่อตนเองก็จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จทุกอย่าง ทุกอย่างเบื้องบนบอก everything's okay เลยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ Don't worry, it's all working out in a beautiful way นะ ไปในทางที่สวยงามมาก ไม่ต้องกังวลอะไรอะเคาะแน่นะ ปล่อยวางเลย ปล่อยวางทุกเรื่องราวไปนะคะ คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งดีๆเข้ามา แล้วการพักผ่อนนะ มี holiday เข้ามาเนี่ย เบื้องบนจะบอกว่า the answer found เดี๋ยว เบื้องบนจะบอกว่าการพักผ่อนคือการเติมพลังให้กลับมาสร้างสรรค์อย่างมั่นคงอะค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่อะไร ความรักคือและการดูแลคือทรัพย์ที่ล้ำค่าเหนือสิ่งใดค่ะนะนี่คือน่ารักอะเนี่ย เป็นภาพที่รักและดูแลเนาะ เพราะฉะนั้นอะมันคืออะไรที่ล้ำค่ามากๆค่ะนะในพลังงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้คือช่วงที่เพื่อนเหมาะกับความชัดเจนใด ๆ ก็ตาม กล้ายืนหยัดในแนวทางของตัวเอง เพื่อนๆจะสำเร็จได้รับการยอมรับอย่างแน่นอน ถ้าวันนี้ ถามถึงการเงิน การเงินมั่งคั่งขึ้นค่ะนะ ปล่อยวางความกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยชีวิต beautiful way เลยนะ เลือกใช้จ่ายอย่างมีสติพักผ่อนเดินทางจะนำพาโอกาสใหม่เข้ามาไม่คาดฝันค่ะนะคะ ถ้าอยากเดินทางเดินทางเลย อยากพักผ่อนพักผ่อนให้เต็มที่นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะพบคนเข้าใจความสงบสนับสนุนซึ่งกันและกันมากๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องครอบครัวนะ มันเป็นพลังงานของท่านเศรษฐีที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆค่ะกล้ายืนหยัดซื่อสัตย์กับตัวเองจริงใจกับตัวเองค่ะนะ วางสิ่งที่ไม่ใช่ปล่อยวางไป เปิดรับความรักความมั่งคั่ง ความสงบภายในใจค่ะนะ ก็ถ้าเราสงบภายในใจทุกอย่างพร้อมข้างนอกก็พร้อมเหมือนกันค่ะนะ ขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามค่ะ ก็หากเพื่อนๆได้รับพลังบุญพลังบวกในวันนี้นะคะ แรงบันดาลใจต่างๆ เราก็ได้รับกับเพื่อนๆเช่นกันค่ะ เรียนขอความเมตตา อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์ส่งต่อแสงแห่งความมั่งคั่งนี้ให้กับเพื่อนๆชาวช่อง ให้กับเพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรของเพื่อนๆนะคะ อธิษฐานต่อเบื้องบนด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านพบความมั่งคั่งทั้งทางธรรมและทางโลกค่ะ อย่าลืมพูดคุยส่งกำลังใจในคอมเมนต์นะคะ สาธุสาธุ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังค่ะ ขอเพื่อนๆถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางธรรมและทางโลกร้อยพันเท่าหมื่นแสนทวีนะคะ Everything's okay ค่ะ Perfect timing แล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว ลุยเลย จะทำอะไร แล้วเจอกันค่ะ